ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับอยู่กับผมพี่ Nan Neng นะครับวันนี้จะมาอู้สาระเกี่ยวกับนักมวยอย่างต่างๆค่ายบ้านใหม่ริมเมยยิมนะครับ ที่เราได้นำเสนอคลิปอย่างต่างๆในการฝึกซ้อม แล้วก็ในการส่งตัวนักมวยนะครับ ขึ้นชกอย่างต่างๆเนื่องจากเราเป็นค่ายที่เปิดตัว นะ เรียกว่าเป็นค่ายใหม่ที่เกิดขึ้น ในตำบลแม่กะสาในจังหวัดตากค่ายหนึ่งนะ ถามว่าเป็นค่ายใหม่ว่ามันก็บ่ใหม่นะครับมันเกิดขึ้นมาเมินมานานนักแก่แล้วนะครับ ซึ่งมีนักมวยนะหลายหลายรุ่นด้วยกันนะครับ การฝึกซ้อมอย่างต่างๆเนี่ยก็มาจากครูอ่องครูอ่องเป็นหลักนะเพราะว่าในประวัติอย่างส่วนตัวของครูอ่องเนี่ยก็จะเป็นนักมวย ที่ไปชกในช่องต่างๆได้ฮับเหรียญฮับอะไรอย่างมา ก็จะมีทักษะอย่างเทคนิค ในการชกมวยอย่างดีๆต่างๆมาสอนให้นักมวยกำหนึ่งนะแต่ในความแข็งความอย่างต่างๆนั้นก็จะอยู่ที่นักมวยนะ เรื่องของการขึ้นชกอย่างต่างๆนั้น ถ้าเกิดว่าชกในนามค่าย ถ้าใคร บ่ฟิตบ่ซ้อมนะบ่ค่อยฟิตบ่ค่อยซ้อมแต่อยากจะขึ้นชกนั้น เราจะพยายามจะเบรกไว้เพื่ออย่าง นะ หนึ่งก็คือชื่อเสียงของค่ายของบ้านแม่กึดหลวงตำบลแม่กะสา เออของเรานี้นะ เราต้องคัดเกรด คัดเกรดนักมวยหน่อยหนึ่ง ที่มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีความสมบูรณ์ทางด้านร่างกายแล้วก็ความพร้อมในการที่ฝึกซ้อมมาอย่างต่างๆในเทคนิคการมวยการวิ่งการอย่างต่างๆเขาก็จะดูหมดนะ ในการที่จะฝึกซ้อมอย่างต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นนักมวย เยาวชนรุ่นใหม่ๆ เป็นเด็กปั้นเลยปั้นตั้งแต่เด็กๆขึ้นมานะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับเจ้าปี้นายน้องกู้หัวตัวคนในค่ายมวยเยาวชนบ้านใหม่ริมเมยยิมนะในโลกโซเชียลไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับหลายคนหลายท่านเข้ามาชมนะเข้ามาชมมวยอ่าเข้ามาชม ผลงานของนักมวยหญิง อ่าสามคนสามท่านหรือว่าสี่คนสี่ท่านที่ชกไปที่ได้โพสต์ได้ออกออนไลน์ไปอย่างต่างๆบางคนบางท่านเปิ้นก็ชมอ่าเปิ้นก็ว่าชอบเงาพระจันทร์อย่างนั้นอย่างนี้เปิ้นก็คือเหตุผลมาบางคนบางท่านเปิ้นก็ชอบอ่าอย่างคนท่านเนี้ยอ่าเดอะแก๊ง เห็นอย่างเนี้ยเห็นสาววิ่งหนีเห็นขี้วิ่งใส่นะช่องเปิ้นชื่ออย่างนั้นนะเปิ้นก็ฮือความคิดเห็นมาผมจะเอาอ่าความคิดเห็นไว้หน้าจอนะครับ ก็ ชอบน้องจีจ้าเปิ้นบอกไว้นะอาวุธหนักนะ ครั้งหน้าน่าจะแกร่ง ครั้งแรกก็รับตาปิบๆอ่า ชก ก็เป็นเรื่องปกติกำลังใจ ให้ ทุกคนนะครับสู้ๆต่อไปนะอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับกำลังแรงใจนะครับที่ได้มีคอมเมนต์อย่างต่างๆมาบางคนบางท่านเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่านักมวยอำเภอแม่สอดนี่ อ่าน่าฮัก ผู้คนนี่นะเพิ่นว่านี่นะอ่าต้องขอขอบพระคุณแทนน้องๆเยาวชนค่ายบ้านใหม่ริมเมยยิมตัวและก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับนักมวยค่ายใหม่ๆนะครับบ้านใหม่ริมเมยยิมนะครับสำหรับการตอบรับอย่างต่างๆการกดไลค์กดแชร์อย่างต่างๆต้องขอขอบพระคุณแต่น้องๆบ้านใหม่ริมเมยยิมนะครับช่วงนี้ก็กำลังฝึกหนักตะวันนี้ผมไม่ได้เข้าไปสักกำนะครับผมคือเข้าไปเนี่ยผมก็จะเข้มกับน้องๆหนักนะบางทีบางครั้งอาจจะเหนื่อยกันพ่องถ้าเข้าไปบ่อยก็ คนน้องๆจะเหนื่อยกันนักนะบางทีบางครั้งเขาก็ปล่อยเป็นบางวันแต่ว่าขอให้น้องๆนั้นขยันไปซ้อมโดยทุกๆวันนะบางวันเขาก็จะอีทจะเหนื่อยกันพ่องเข้มกันพ่องมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับในการเช็ค กำลังวังชาในการพอสภาพของนักมวยอย่างต่างๆเขาต้องอ้างอิงตามหลักความจริงทั้งหมดนะครับในการขึ้นชกนั้น เมื่อเราขึ้นไปชกแล้วอ่ะมันบ่มีใครที่จะขึ้นไปช่วยเราได้นะเราจะช่วยได้ก็ตอนที่ยังอยู่ตังลุ่มช่วยอะไรอย่างช่วยแนะแนวช่วยสอนชี้แนวทางต่างๆช่วยเสริมอาวุธให้นักมวยช่วยในความแข็งแกร่งช่วยกระตุ้นให้นักมวยนั้นมีใจที่จะซ้อมช่วยให้อ่า ให้นักมวยนั้นน่ะมีแรงฮึดที่จะฟิตซ้อมเพื่อกำลังวังชาในการขึ้นชก ในฟอร์มที่ดีในครั้งถัดไปอันนี้คือช่วยนะครับผมเวลาเราขึ้นไปบนเวทีเนี่ย อ่าแอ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 อยู่กำลังชกเนี่ย ตังเพกับเอิ้นตังเพกับเอิ้นเนี่ยมันจะได้ช่วยเราเลยนะครับผมถ้าเราเหลวมาปุ๊บเนี่ยโดนมัดแนบเนี่ยเรียบร้อยเลยนะเออเวลาเปิ้นเอิ้นข้างเวทีให้จำไว้นะครับอย่าไปเหลวเด็ดขาดให้ใจแค่หูฟังนะครับให้ใจแค่หูฟังให้จดจ่ออยู่ที่คู่ต่อสู้ผมหันมันหลายนักหลายท่านแล้วนะครับผมบางคนบางท่านเนี่ยเอิ้นสอนนะเอิ้นสอนละอ่อนตอนโชค ละอ่อนก็เหลวแม่พ่อก็โดนมัดกะจะว่า <laughs> มันมันก็ถูกต้องแล้วมันอารมณ์เนี่ยมันต้องกระตุ้นแม่นแต่ว่าอันนี้จะแนะนำนักมวยนะครับเวลาเปิ้นสอนเปิ้นอย่างอย่าอย่าไปเลวเด็ดขาดให้ใจหูฟังเสียงเสียงใครเป็นเสียงใครเนี่ยเฮาเฮามีเซนส์เนี่ยเฮาจะต้องจำได้อยู่แล้วเสียงครูบาอาจารย์กาเสียงครูอ๋องกาเสียงพี่ Nan Neng กาลุงเน่งกาอย่ามันตึงมีดอกเอกลักษณ์ของมันน่ะพี่ Nan Neng นี่มันจะอยู่มันตึงจะดังหน่อยนึง <laughs> นะครับสำหรับอ่าวันนี้ก็มาอู้จ๋าปราศัยกับน้องๆนักมวยตัวนะอู้จ๋าปราศัยกับ เอฟ ซี ที่เข้ามาพอในช่องนะในผลงานของน้องๆนักมวยอ่าที่กำลังฝึกซ้อมอย่างต่างๆในอนาคตก็คงจะมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนน้องๆคอยพอคอยอย่างต่างๆแล้วก็คอยแนะนำแนวทางคอยให้กำลังใจ แก่น้องๆมานะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากในนามนะ ในนามสมาชิกนะ หรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง อ่า ในด้านค่ายมวยบ้านใหม่ริมเมยยิมนะ ตัวแทนของทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเข้ามาเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์น้องๆ อ่า ค่ายบ้านใหม่ริมเมยยิมกู้หัวตัวคนนะครับ สำหรับคลิปนี้กระผมปี้ Nan Neng ก็ต้องล่ำลาทุกคนไปก่อนนะครับ เอาไปปะกันในคลิปหน้าในสาระเรื่องนักมวยหรือว่าคลิปวิดีโออย่างต่างๆ ก็จะเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สำหรับท้ายนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังอกกำลังใจในทุกๆคลิป บ่ว่าจะเป็นคลิปไหน บ่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ หรือส่งกำลังแรงใจ หรือว่าคือความคิดเห็นว่าชอบนักมวยจะอั้นจะอี้ หรือว่าต้องแก้ไขอย่างใด ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลย มาในยังคลิปนี้ตวย สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนที่เข้ามาผ่อคลิปนี้ ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านนั้นจงแคล้วคลาดปลอดภัย หิมะกะขึ้น โจคดีมีเงินใจ๊ ถูกเลขถูกหวย เจริญในหน้าที่การงาน เจริญในชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิตและก็หน้าที่การงาน จงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ และภาสการอันจุ่มเนื้อและเย็นใจ ใผตี้มีสุขอยู่แล้ว ขอหื้อสุขยิ่งๆขึ้นไป ใผตี้มีตุ๊กข์ ขอหื้อตุ๊กข์นั้นจงมลายหายไปหมดสิ้น เหลือแต่สุข จงเจริญทางโลกและทางธรรมกู้หัวตั๋วคน กับผมปี้ Nan Neng ต้องล่ำลากู้คนไปก่อนนะครับผม ปะกั๋นได้ในคลิปหน้าครับผม กราบสวัสดีครับ